กราบสวัสดีครับพี่น้องปองปายสู่ผู้สุคนครับพี่น้องมาเด้อมากินนำกันครับพี่น้องวันนี้ ต้มยำกุ้งครับพี่น้องตอนเช้า ตอนเช้าครับพี่น้องข้าวเช้า ก่อนจะไปเฮ็ดงานครับพี่น้องมา บ่หลายยายห่างกินนำกันเด้อครับพี่น้อง ข้าวเช้าข้าวเช้าครับพี่น้องมื้อนี้ ต้มยำ มามามาก่อน ก่อนเข้างานครับพี่น้องมีต้มยำกุ้ง มาต้มเองครับพี่น้อง เปลือกกับโบแกนะครับพี่น้อง ปอกเปลือกต้มแบบนี้เลยครับพี่น้องต้มเป็นตูเลยครับพี่น้อง อ่ะไปแล้วครับพี่น้องบ่ไลค์ในห่างฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากคอมเมนต์ฝากกดติดตามนำเด้อครับพี่น้อง เพื่อจะได้เป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปอีกต่อไปครับพี่น้อง ฝากพี่ๆน้องๆฝากกดตามกดติดตามนำเด้อครับพี่น้องเด้อครับไปแล้วครับพี่น้อง ไปแล้วครับ